ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าต้องอัด2รอบนี่ อัดรอบแรกไปไฟล์วิดีโอมีปัญหาผมเลยต้องมาอัดใหม่ครับคุณผู้ชม พอ ไปเลย โอเคครับสวัสดีนะผู้ชมนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Endless Nightmare part ที่2กับการเล่นครั้งที่2เหมือนกัน บ้าเอ้ย ดูไฟล์วิดีโอมีปัญหาเฉยเลยเลยครับเนี่ย ผมว่า part นี้เล่นได้แค่ไหนผมจะเล่นแค่นั้นละฮะ เกมมันต้องเริ่มใหม่อยู่ตลอดเวลา ทางนั้นที่มันก็มีปุ่ม save ให้ แต่มันก็ไม่ save ให้ไม่รู้ทำไม เป็นไร ไปแบบเร็วๆเลย ไอยาเม็ดนี้ได้จากการกดทีวีนะครับ แล้วก็ดู โฆษณา นะครับ ก็เลยได้ อันนี้เป็น แบตเตอรี่ของ ปืน taser gun นะ อันนี้แก้วน้ำไว้ปาได้ ใต้โต๊ะก็ไว้แอบเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเจอหนังสือพิมพ์วันที่ 13 สิงหานะครับ เป็น บอกถึงกับเหยื่อนะเกี่ยวกับเหยื่อครอบครัว ของลิซ่ากับเอมี่ เปิดเสียงเพียบ โอเค กูไปตกใจมึงแล้ว โอ้ย เมื่อกี้เราได้นี่มาเป็น taser bullet ก็จะเป็น ปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ปะใช่เป็นช็อตไฟฟ้าปะวะ ประมาณนั้นเป็นกระสุนปืนช็อตไฟฟ้า รู้สึกจะมีห้องอยู่นะ อยู่ไหน ไปเด็กห้องอยู่ไหนนะ ลืมไปแล้ว นี่ห้องอยู่นี่ อ๋อไอ้วิทยุ อีกแล้วนะ เราก็ได้ เสียงกระเป๋า โอ้ยไม่คิดสักทีอ๋อ วิทยุมันก็จะดังนะครับ เป่านิสัยไม่ดี เราต้องตัดตรงไหนนะ นี่ เราต้องตัดอันนี้ ครับ เราก็จะได้เกียร์ เอาไปใส่ที่ไหนไม่รู้ เหมือนกันแล้ว เราจะ ไป มาที่ห้อง part ที่แล้วครับห้องจบ part ที่แล้ว ปิดประตูไว้แล้วก็ แล้วมันก็จะมานะครับ <coughs> นะ มันก็ยังน่าขนลุกอยู่ดี ระหว่างรอที่มันเดินไปเนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่อง part ที่สองนะครับ ไม่ใช่ part ที่สองอุ๊ยเปิดประตูด้วยเหรอ มันมีเสียง ตบสแตนเลสแล้วนะ <laughs> เสียงตบสแตนเลส รอมันเดินไปนะ เราจะไปหยิบของ เมื่อกี้เราหยิบนี่มานะครับโพลิสบัตเป็น ตาตำรวจ โอเคไปแล้วล่ะ โอ้ย frame rate ตกแล้วอะไรครับเนี่ย นี่ครับ screwdriver ไขควงแหละนะ อย่าเสียงดัง มันต้อง พี่เวนเลย มาจากไหนวะเนี่ย มาบ่ เหมือนเสียงตบสแตนเลสจะมา อยู่เจ้าตะปู มาไหมเนี่ย เสียงอยู่ข้างขวาไกลๆเลย <coughs> มาไหมครับเนี่ย คุณจะมาไหมครับ ฮัลโหล ในคุณนะครับ มาไหมเนี่ย โคตรเหลว อุ้ยมาจริง พยักหน้าด้วย อุ้ยแขนทะลุแขนทะลุ สงสัย สงสัย เชี่ยมันยังอยู่นี่วะ มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันเป็นเด็กผู้หญิง หรือว่าเราต้องล่อมันมาข้างบนวะ เฮ้ย วิ่ง ขอรับ อ้าว โอ้ย ไม่เล่นแล้ว จบกัน 2 พาร์ท แค่นี้แหละ ก็มาดิไอ้โง่เอ้ยมา มา มึงมา